ก็คงเรียกได้ว่าเป็นธรรมเนียมของฝั่งเซนไตที่ทุกปีก็จะต้องมีอีเวนต์ของการฉลองคริสต์มาสกัน กลับกันถ้าเป็นฝั่งไรเดอร์กลายเป็นว่าจะต้องมีตัวละครตายรับวันคริสต์มาสซะงั้น เรื่องราวในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นภารกิจศักดิ์สิทธิ์ของโนโตะที่จะต้องกลายเป็นซานตาคลอสและมอบความฝันให้กับเด็กๆในวันคริสต์มาสเพื่อเป็นการขอบคุณเหล่ามนุษย์ เพราะโลกของโนโตะสามารถยังคงอยู่ได้จากคลื่นสมองของมนุษย์นั่นเอง ดูแล้วอาจจะรู้สึกแปลกๆกันนิดหน่อย แต่ผมว่าก็น่าสนใจตรงที่ภารกิจนี้ทำให้พวกโนโตะดูมีความเป็น anti-hero มากกว่าจะเป็นตัวร้ายทั่วๆไปนะครับ ส่วนเรื่องของซานตาคลอสก็เป็นอะไรที่ได้ฮากันในช่วงต้น แล้ว feel good กันในช่วงท้ายเลยนะครับ ซึ่งก็หยิบจับเรื่องราวมาได้เข้ากับยุคสมัยกันดี ที่ในยุคนี้ผู้คนอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องของซานตาคลอสกันอีกต่อไปแล้ว ก็ทำเอาซานตาคลอสตัวจริง ถึงกับนอยกันไปเลย แต่เล่นเอาพวกของใช้แล้วไปแกล้งผู้คน นี่ก็ดูแสบอยู่เหมือนกัน ช่วงแรกที่ทาโร่ได้บอกว่าเขาเคยได้พบกับซานตาคลอส แล้วซานตาคลอสก็เอาของเล่นของทาโร่ไป นี่ผมก็แอบหลุดฮาแบบพวกฮารุกะเลยนะครับ วันนั้นมันขโมยที่สวมชุดซานต้าแล้ว แต่สุดท้ายเรื่องก็กลับมาพลิกที่ว่าของเล่นของซานต้าได้ถูกเอาไปแจกหมดแล้ว เลยต้องมาขอรับบริจาคของเล่นจากทาโร่ไปเพิ่มเติม ก็เรียกว่าหักมุมได้อบอุ่นกันเลยทีเดียว ทาโร่ได้ให้กำลังใจซานต้าทำให้เขาได้คิดว่าจะลองกลับมาพยายามดูกันอีกครั้ง ที่น่าแปลกใจก็คือไคโตะมารู้จักกับซานต้าตัวจริงได้ยังไงกันเนี่ย เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจในตอนนี้ก็จะมีอากิเด็กสาวที่ยังคงเชื่อในเรื่องของซานตาคลอส ถ้าสังเกตกันดีๆ เธอก็คือคนที่ให้อาหารกับซึบาสะในท้ายตอนที่ ยี่สิบสาม นั่นเอง พวกโนโตะมาที่ร้านคาเฟ่ดงบุระเหมือนเป็นปกติไปแล้ว ก็คงพูดได้ว่าคงมีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว ที่ศัตรูบุกมาที่ฐานของพวกพระเอกบ่อยมาก แถมยังทำตัวปกติกันแบบสุดๆ ถ้าเป็นเรื่องอื่นศัตรูบุกฐานนี่ต้องมีเละกันไปข้างแล้วร่าง Alter Mode ที่ผมว่าเราก็เหมือนจะไม่ได้เห็นกันมาพักใหญ่ๆ คราวนี้ก็มาพร้อมกับลูแปงเรนเจอร์ Alter และแพทเทอร์เรนเจอร์ Alter ด้วย และที่ก็ไม่เคยจะได้เห็นเหมือนกันกับการเปลี่ยนร่างเป็นรุ่นพี่ ตอนนี้อิรุบราเธอร์ก็ได้แปลงร่างเป็นนินจาแบล็กก็ดูเข้ากันกับดาบนินจาซอสอยู่ ผมเองก็อยากเห็นการต่อสู้ของอินุบราเธอร์กับมุราสเมะที่ดูมีความร่วมมือกันมากกว่านี้นะครับ ส่วนแบล็กโอนิไทจินมุราสเมะก็ออกมาให้ระเบิดกันเหมือนเดิมสำหรับฮิโตสึคิในตอนนี้ก็คือฮิคาริคิที่มีพลังของมาร์คแมนตัวจริงของเขาก็คือซานตาคลอสที่มีความปรารถนาอยากจะแก้แค้นผู้คนที่เปลี่ยนไปจากยุคสมัย Easter egg ถึงมาร์คแมนในตอนนี้ก็มีกันเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นฉากแปลงร่างหรือฉากการใช้ออร่าที่เป็นการนั่งสมาธิในตอนต่อไป เมื่อทาโร่ได้ไปส่งของที่บ้านของชินิจิเขาก็ได้พบว่าฮารุกะและซึโยชิได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแต่ความจริงก็คือฮารุกะก็คือน้องสาวและซึโยชิก็คือพ่อและแม่ของชินิจินอกจากนี้ซึบาสะและจิโร่ก็คือแฟนของฮารุกะที่กำลังจะมีรักสามเศร้ากันความลับของครอบครัวซารุฮาระอะไรคือความจริงและอะไรคือเรื่องโกหกกันแน่ในตอนครอบครัวที่ไม่อยากได้ฟังดูแล้วก็เหมือนจะเป็นตอนเอาฮากันอีกตอนนะครับที่น่าสนใจก็คือการพูดถึงที่มาที่ไปของชินจิที่ถึงแม้จะมีบทบาทเยอะแต่เบื้องหลังของเขากลับไม่เคยจะได้รู้อะไรกันสักเท่าไหร่สำหรับฮิโตสึคิในตอนหน้าก็คือฮิมิสึคิที่มีพลังของโกเรนเจอร์ผมก็นึกว่าจะเก็บตัวนี้เอาไว้เป็นปีศาจของภาคหนังโรงหรืออะไรที่ดูพิเศษกว่านี้ซะอีกไหนๆก็เป็นฮิโตสึคิจากขบวนการแรกทั้งทีส่วนข่าวเพิ่มเติมจาก King Ohger ตอนนี้ก็เริ่มมีคำโปรยกันออกมาแล้วซึ่งบอกกันด้วยว่าผลงานลำดับที่ สี่สิบเจ็ด ของซูเปอร์เซนไตที่เท่ที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยธีมของแมลงเครื่องจักรและแฟนตาซีเหล่านักรบแมลงที่มีจิตวิญญาณของราชาจะเริ่มออกอากาศในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม ถ้า King Ohger เริ่มฉายในต้นเดือนมีนาคมก็เท่ากับว่าดงบราเธอร์สก็น่าจะมีจำนวนตอนไม่น่าจะต่ำกว่า สี่สิบเก้า ตอนแน่ๆจะว่าไปแล้วเหลืออีกไม่ถึงสิบตอนเรื่องราวจะยังคงปั่นไปเรื่อยๆแบบนี้เลยเหรอผมละกลัวว่าจะปิดปมปริศนาต่างๆกันแบบดื้อๆกันจริงๆก็คงต้องมาลุ้นกันนะครับว่าในช่วงโค้งสุดท้ายดงบราเธอร์สจะทำออกมากันได้ดีไหมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจากดงบราเธอร์สในตอนที่ สี่สิบเอ็ด นี้เรื่องราวของตอนหน้าจะปั่นป่วนฮากันขนาดไหนก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ